สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะชวนทำยำไก่ใส่หัวปลี ยำไก่ใส่หัวปลี คือวันก่อนนะเราทำจอผักกาดไป แต่ว่าถ้าใครไม่ดูไปจิ้มคลิปดูเลยนะคะ แต่ถ้าหาไม่เจอแปลว่าเราลงคลิปนี้ก่อน ก็คือวันก่อนเราไปตลาดแล้วเราก็แบบเจอหัวปลี เราก็เลยแบบ เออ อยากกินยำไก่แล้วก็หัวปลี แต่ว่าเราต้องแบ่งครึ่ง วันเนี้ยเราจะยำไก่ก่อน แล้วก็ไปโคร ซื้อน่องไก่มา เพราะว่าอกไก่แพงมาก น้ำพริกลาบ คืออยู่เนี่ยมันหาแบบพวกแหลบแข็งยากอะ เฮาก็เลยซื้อน้ำพริกเลยเจ้า เอาน้ำพริกลาบมาเลย จ๋ำได้ถามแม่อะ แต่จ๋ำได้ว่ายำไก่อะมันใจ๊น้ำพริกเดียวกับน้ำพริกลาบ เฮาก็เลยจะใช้น้ำพริกลาบเนี่ยยำไก่ ถ้ารสชาติมันเหมือน เดี๋ยวค่อยโทรถามแม่ อ๋อ เรามีผักป้อม เราอยากกิ๋นต้มผักป้อม ต้มจืดผักป้อมอะ เราก็เลยซื้อมัดใหญ่มา ตอนนี้น่องเน่าไปนิดนึงแล้วอะ วันนี้ก็เลยจะมายำไก่ก่อนเจ้า ตั้งน้ำก่อนเจ้า เกลือลงไปก่อน เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็จะต้มไก่ แต่ตอนเนี้ยล้างหัวปลีก่อน ไม่รู้เลยว่ามันจะได้มาเท่าไหร่อะ แต่มันต้องแบ่งครึ่งอะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ มันก็ต้องแบ่งครึ่ง มันจะได้แบ่งไหมอะ มันดูแบบน้อยมากเลยอะ ยังไม่ถึงเลยค่ะ อื้อหือ ไม่อยากบอกเลย ราคากี่บาทเนี่ย โอ้โห เศร้าเลยนะเนี่ย โอ้โห จะแบ่งได้เหรอ ปอแบ่งละ ไห้ละ ไห้เลยได้ก่อ ปี๋หัว อื้อหือ อ่อนกี่โมง ตัดตรงนี้เลยได้ก่อ ถ้าเอาอ่อนกว่านี้ก็คือบ่เหลือแล้วอะ ปกติอะปี๋มันชอบดำ ต้องใส่เกลือ เอา สับปี๋มันจ่าง หั่นๆ ไปเถอะมั้ง วันหลังต้องถามแม่ละ วันนี้บ่ได้โทร ตรงแก่นเขากิ๋นก่อ โทรหาแม่ดีกว่า บ่ไหวละ ระวัง ชาร์จแบต จะโทรหาแม่ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยว อันนี้เป็นไก่ น่องไก่วูลเวิร์ธลดราคา แม่ถามเต็ม ปี๋อะ ตรงก๋างอะ กิ๋นได้ก่อ ตรงแก่นปี๋อะ เออ แก่นมันตี้อยู่ตรงก๋างนะ
เออ มันก็กำลังกั๋นลูก
อ้าว เปิ้นเอาขว้างไปแล้วเกิ่งนึ่ง <laughs> ลำบ่
อันตี้นุ่มๆ มันนั่นน่ะ ลำนะ แก่มันก็จะช่วยยัง
อ๋อ อันนี้โคตรแก่เลยเนี่ย
เออ ถ้าแก่นะดีแล้ว
แม่ มันสีดำว่ะ
นะ
บ่ บ่ เปิ้นจะยำใส่ไก่
อ๋อ ยำใส่ไก่ เออ เป๋นหยัง
น้ำพริก มันเป๋นน้ำพริกลาบเนาะ
เออ นั่นน่ะ ได้เลย เป๋นหยัง ยำไก่เนี่ย
ปี๋มันสีดำ
เออ แต่เศร้าอันนั้นแหละ ข้าวต้มมัน
แม่
เศร้า เจ้า
น้องลวกปี๋พร้อมกับต้มไก่ได้ก่อ ก็ว่าต้องแยก
เออ พร้อมกั๋นเลยก็ได้ พร้อมกั๋นเลย
แม่สบายดีก่อ
สบายดี
แม่ซื้อหยัง ไปซื้อหยังบ้านแม่ลี
แอว ได้แอว
อ๋อ ป้อรถไปไหน
แอวพุ้นเนาะ ข้าวหอมได้ได้กัน
4 โมง 4 โมงป๋าย
แม่จะแกงผักกูด
โอ้ อยากกิ๋นแกงผักกูด
เออ อยากดิ
อยาก มันก็จะยากไปก่อผักกูดอะ ก็จะหายากไปนิดนึง
ก็คือ
น้องต้มแยกได้ก่อ พอดีว่าหม้อมันน้อยอะ
จะได้กะ
ต้มไก่กับปี๋แยกได้ก่อ พอดีหม้อมันอันน้อยอะ
เออ ได้กะ แยกกั๋นได้ แต่จ้าน่ะ
น้องอยากกิ๋นแก๋งปี๋ แต่ว่าน้องบ่มีผักละ บ่มีผักดีด มันจะลำก่อ
กะ เอาใส่ผักละก็ได้ กะแบ่งใส่แล้ว
แล้วใส่ผักดีดเหรอ
ได้อยู่
แล้วแก๋งใส่หยัง
ใส่เขียส้มเหียอันกั๋นก็ได้กะ
มีพริก มีกระเทียมบ่
เออ
พริก หอม
เออ
กับห้า มาเอาเนาะ มันจะลำก่อแม่ ผักดีดก็บ่มีว่ะ
ถ้าเฮามักมันนะ ถ้าเฮามักมันได้มันลำ
เออ มันครบ มันต้องมีผักดีด เจ้า แม่สวัสดีค่ะ ใครมีเทคนิคทำให้ปีไม่ดำ เม้นเลยเจ้า ตั้งหม้อต่อไปจ๋นไก่เปื่อยอะ น้ำก็หวดแล้ว ผักก็หยอบแล้ว ไก่ก็สีเซาๆ เหมือนปีละ แล้วก็จะปิดละ จะปลดละ อยากหื้อได้กิน มันหอมมาก อันนี้คือเตรียมไว้จัดจาน เอามาก่อน อยู่ตี้บ้านอะ ใจ๊มือยำ หอมมาก พอมาทำอาหารเหนือกิ๋นคนเดียวอะ นึกถึงแม่เลย ต๋อนเด็กๆ อะ เฮาอะบ่กิ๋นเผ็ดแล้วแม่ เฮาชอบแบบ เฮาชอบจ่มแบบ แม่เยียะกับข้าวละเผ็ด เผ็ดกู้วัน แต่พอมาเยียะกิ๋นเองคือแบบ อื้อหือ มันยากอยู่นะ กว่าจะต้มไก่ กว่าจะหั่นปี๋ อยู่บ้านเฮาทำให้ ต้องไปเอาปี๋มาจากเก๊าอะ สำนึกบุญคุณแม่เลย เลี้ยงมาจ๋นใหญ่ แล้วก็เถียงคำไม่ตกฟากจ้า พอโตมา <laughs> เป๋นเพราะว่าบ่ได้เถียงเจ้า อธิบายละเอียดไปนิดนึง อธิบายละเอียดไปนิดนึง ที่จริงอะเป๋นคนชอบกิ๋นปี๋ในยำไก่ บ่ได้ชอบกิ๋นไก่นะ เขาบอกว่าปี๋อะ ที่จริงอะมันเหมือนแบบเอาไว้หลอกว่าเป๋นจิ๊นไก่อะ เพราะว่าพอยำแล้วมันจะสีเหมือนกั๋น เอาน้ำมาตวย อ๋อ ลืมหยัง อยู่บ้านเฮามันจะต้องตุ๊บขมิ้นใส่ตวย แล้วก็น้ำพริก สปอนเซอร์ได้นะคะ 5.5 ดอลลาร์ เขามีถุงสองชั้น ยี่ห้อนี้คือบ่ใจ้สูตรแบบตี้เหมือนบ้านเฮาเด๊ะ แต่ว่าเป๋นสูตรตี้แบบ เออ กิ๋นได้ มีความเหนือ ซื้อมาจากเมลเบิร์น ตี้นี่บ่ฮู้มีก่อ โอ้โห จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย จิ้มไก่แล้วหาว่าชอบกิ๋นปี๋ ชิม บ่ใจ้น้ำพริกแบบแม่เฮา แต่แบบ ได้อะ ได้เลย น้ำผักเพิ่งเปิด แล้วเปิดฮูใหญ่ตวยนะ จัดจานดีกว่า มันต้องมีข้าวเหนียว แต่บ่มีข้าวเหนียว อันนี้มา จัดจานสวย ๆ ใครบอก บอกเอง มันคลุกเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟ ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ยำปีใส่ไก่